เบิ่งนะคะพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด อุ้ย ขากะกวางจ้ะ ขากวางแล้ว ได้ดอกก็ไปแล้ว โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง อันนี้ลานจอดรถที่เรามาจอดประจำนะคะทุกคน นู่น นั่งท่าอยู่นี่จ้ะ กดโปนอยู่ป๊าด พี่น้องเอ้ย สองดอก หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เบิ่งพี่น้อง ยักษ์เริ่มแก่แล้วจ้ะ ต้องทำจัดการวันนี้เลย ถ้าไม่งั้นน่ะ ไม่ทัน เริ่มเหลืองแล้ว ดอกนี้น่าจะอ่อนกว่าอยู่นะ อู้หู แต่ว่าก็ต้องจัดการมื้อนี้คือกันจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไทเลยค่ะ วันนี้นาพาเข้าป่าแต่เช้าเลยจ้ะ 7 โมงเช้า เพราะว่าฟ้าวมาหาเห็ดไปส่งจ้ะ มีลูกค้าเพิ่นสั่งอยากได้เห็ด ไอ้เห็ดผึ้งหวานนะคะ เพิ่นจะเอาไปขายตลาดนะ ก็เลยต้องออกมาแต่เช้าจ้ะ ป่านี้นะไม่ได้มาหลายวันแล้ว ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ค่ะทุกคน ดอกแรกค่ะ นะ บ่มีเวลาตัดขาเด้อจ้ะ นี่ อุ้ย นิ่มแท้ ขานิ่มๆ เห็ดมันไม่ค่อยออกแล้วค่ะทุกคน เหมือนว่ามันหยุดออกอะ มันฝนตกหลายวันแล้วมันหยุดออกเหรอ ไม่ค่อยมีแล้วแม้ป่านี้นะ นี่ ได้รุ่นนี้นะพี่น้อง กำลังดีเลยเนี่ย ทุกคน เห็ดเน่าค่ะ นู่น ขึ้นราสองดอกสามดอก แล้วก็ยืนเน่า ยังโชคดีอยู่ ยังเหลือนี้ไว้ให้เฮา เนี่ย เน่าค่ะทุกคน นู่นนู่นนู่น เอาดอกนี้ อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะหนู ได้อยู่ ได้อยู่ ดอกนั้นน่ะสองดอกนั้นน่ะเน่า อันนี้ก็เหลือง อันนี้ก็เน่า นู่นค่ะทุกคนยืน อยู่ในป่าพี่จ้ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นอีกหนึ่งดอก แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ดอกมันแก่อุ้ยสามดอกว้าเนี่ย เนี่ย อุ้ยอันนี้ติดเหลืองแล้วแม่ ไม่ได้แล้วค่ะ เห็ดไปไวเพราะว่าฝนตก อุ้ยสองดอก เน่าหมดแล้วมั้ง ดอกนี้ไม่เน่า มันสามดอกอยู่ด้วยกัน อันนี้ได้ วันนี้นาย้ายป่าแล้วนะคะทุกคน โอ้ยได้ไหมเนี่ย หวังว่าป่านี้เราจะ ได้เยอะขึ้นนะคะ ป๊าดทุกคนดูเห็ดดอกนั้นค่ะ บึงค่าไหม ปาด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  กวงไปหมดแล้ว เละไปหมดแล้วค่ะ สงสัยจุดนี้ไม่มีคนเข้ามา แต่ป่านั้นน่ะรอยตัดขาเยอะเลย อันนี้ก็เน่าโอ้ย โอ้ยป่านี้เยอะเยอะจ้ะทุกคนไม่มีคนเข้ามา โอ้ย นี่ค่ะ นู่น หนึ่งสองสาม สี่ห้านู่นจะอีกสองดอกค่ะทุกคน หกนี่อีกหนึ่งดอกค่ะ อันนี้ได้ไหม เหลืองไหม โอ้ติดเหลืองอยู่ แต่ไม่รู้ว่า เอาไปไว้ก่อน ดอกนี้อย่าลืมดอกนี้ กำลังขึ้นใหม่ก็มี มาลุ้นกันนะทุกคนว่าเราจะได้ไหม จะได้กี่โล โอ้ย มือก็ได้ เดี๋ยวนาจะเก็บ อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน จะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ทันเวลาไปส่งค่ะ เพราะนัดป้าแกไว้ 10 โมง ตอนนี้มันเกือบ 9 โมงแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน ล้นแล้วค่ะ ได้เกือบสองถัง พอแล้วจ้าพี่น้อง ฟ้าวไปส่ง ต้องเอาเห็ดไปส่งค่ะ นี่ลูกค้าสั่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปคัดไปเลือกอีกที อันนี้น่าจะได้หมดทุกอัน แต่อันนี้ต้องไปคัดใหม่ ไปค่ะ ไปส่งของกันค่ะ ส่งเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเอาลงรถนะทุกคนว่ามีอะไรมั่ง เพราะว่ารีบกันเหลือเกิน ป้าแกมารับของรีบ เพราะว่าลูกค้าแกรอเอาเห็ดผึ้งหวานนะคะ เราก็เลยรีบกัน ไปยืนร้านแกก็ลืมถ่ายรูป <laughs> นี่ค่ะรายได้ สวัสดีค่ะทุกคน นานาจ้า นากลับจากตลาดเอาเห็ดไปส่งตลาดมาก็เลยแวะป่าระหว่างทางค่ะทุกคน แล้วนาก็มาเจอเห็ดผึ้งแล้วหนึ่งดอกค่ะ เห็ดผึ้งอ่ะ เยอะเลยค่ะ มีแต่ดอกโตๆข้างทาง นี่ ดอกแรก แต่ตรงข้าง อุ้ย เน่า เอาไม่ได้ นี่ดูอีก อันนี้ก็แก่ ขาเอาได้ไหม ขาก็ไม่ได้ อุ้ย ต้องหาใหม่ค่ะทุกคน ข้างล่างเนี่ยเน่าเต็มเลย มีแต่ดอกโตๆ เจอแล้วค่ะ มาเบิ่ง มาลุ้นกันว่าเขาจะรอดไหม ดอกนี้น่ะ วาย รวมเบะเลยค่ะทุกคน ไม่รอด อ้าว ป่านี้คือบ่มีเห็ดเหลืองจักดีว่ะ จุดเห็ดมันปูไม่เหลือเลยค่ะทุกคน มีคนมาเก็บไปก่อนแล้ว เรามาเก็บเห็ดผึ้งขาลายกันค่ะ ตรงนี้มีหลายดอกเลย อวบมากทุกคน อวบ อวบ เบิ่งค่ะ ข่าไหม นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ เฮ้ย เห็ดอันนี้ก็แกงแซ่บ นี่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  อันนี้นาไม่รู้ว่ามันใช่เห็ดขมหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นเห็ดขม นาฟังเสียงรถค่ะ เสียงรถวิ่งข้างล่างหรือวิ่งขึ้นมาข้างบน ตอนนี้นาขึ้นมาอยู่ข้างบน อ๋อ เขาน่าจะอยู่ข้างล่าง นี่จ้า อีกสามดอก ดอกนั้นเราไม่เอานะทุกคน เหมือนน้องจะแหว่ง โอ้ย นู่นนู่นนู่นอีกหนึ่งดอกค่ะทุกคน จุดนี้เป็นจุดไอเห็ดผึ้งขาลายชัดๆเลย มีแต่ตัวเดียว มีอีกไหม นี่น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน รอบเช้าที่นาเก็บมานะเอาไปขายหมดแล้ว ได้หรือเปล่าเนาะ ข้างในมีหนอน ยุงยุง เสื้อผ้าเข้าป่าก็ไม่ได้เอามานะ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ เห็ดมันปูไม่เหลือสักดอกเลย มีคนมาเก็บ อันนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ตรงไหนไม่ได้นะก็จะตัดทิ้งนะคะ ตัดออกเยอะนะคือมันไม่ได้ มันไม่น่าทาน เราก็ต้องตัดออกเยอะๆ ไปค่ะ ไปต่อ นี่ค่ะทุกคน จุดเดียว อุ้ย มีขาส้มอีกหนึ่งดอก อุ้ย ขายาว ขายาวยาว โอ้ย แดดออกแล้ว ดีจัง เห็ดผึ้งหวาน มาแล้ว มาแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวาน ป่านี้นะคะ ว่าป่านี้เนี่ย มาคราวที่แล้วน่ะ ออกอยู่ แต่ว่าออกไม่เยอะ ออกอยู่ข้างถนน อ้าว หว่างหนึ่งนี่ก็ย่างข้ามไป ซ่างบ่เตะหัวเลยเนาะพี่น้อง นั่งกลนๆ อยู่นี่ก็ได้ บ่เห็นเขาค่ะ โอ้ย ตัดดีกว่า มันเป็นดิน น้องเป็นดินเยอะ นี่ กำลังขึ้นตุปุอย่างเงี้ย หวานกรอบเลยค่ะ อย่างเงี้ยทุกคน นากำลังมองหาอีกอยู่ว่ามีอีกหรือเปล่า เบิ่งจ้าทุกคน ยืนเท้าอยู่นี่ ขาก็เสียแล้วค่ะ ขาก็ไม่ได้ โอ้โห ป่านี้มันยังไม่ออกเหรอทุกคน ออกน้อยๆ ยังหายากอยู่เลย เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้ม เบิ่งพี่น้อง เบิ่งความใหญ่จ้ะ เอาปาด ปาด ขาก็แข็งแข็งอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาละ เพิ่นเฒ่าแล้ว ให้เพิ่นเฝ้าป่าอยู่นี่ละ เราได้ดอกน้อยๆ เยอะแล้ว ใหญ่คัก ออกแล้ว นี่ โอ้ ยังนิ่มๆ ขึ้นหลาแล้ว ออกขึ้นหลารถเนาะ โอ้ย โอ้ย นี่ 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 นี่อีก ขึ้นหลาเบิด พี่น้องเอ๋ย อันนี้ล่ะ โอ้ย บ่รอด บ่รอด มันฝนตกหลายโพด มันหนาว มันก็เลยขึ้นรา เนี่ย ขึ้นรา อันนี้ก็ไม่รอด ออกจุ่มกันอยู่ปะเนี่ย นี่ก็เหลือง อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน อ๋อ เห็ดหนังไก่ก็อร่อยเด้อ เอาเห็ดหนังไก่นี่แหละ ไปผัดกะเพรา ใส่หมูสับ นี่ค่ะ ทำไงจะเอาออกได้ล่ะทุกคนเอ๋ย เห็ดหนังไก่นี่เขาเปราะเปราะด้วยจ้ะ หักง่าย หนาย่างจนเมื่อยปากแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง พูดไม่ออกแล้ว มาดู เห็ดผึ้งดอกนี้ คือใหญ่แท้สิได้เอา อุ้ย เปื่อยแล้วจ้ะ นิ่ม นั่น นั่น อันนี้ก็เปื่อยแล้วค่ะ โอ้ย อันนี้เป็นเมืองเห็ดผึ้งยักษ์นะทุกคน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ว่างเปล่า ก็สมชื่อว่าเมืองเห็ดผึ้งยักษ์จริงๆ ทุกคน เห็นบ่จ้า โอ้ย ก็ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ เฒ่าแล้ว เบิ่งเด้อจ้ะ ใหญ่โพดใหญ่เกิน บ่แม่นอันนั้นก็แม่นอีกบ่พี่น้อง นี่ อันนี้เน่าแล้วบ่ เปื่อยแล้วค่ะ เขานิ่มแล้ว โอ้ย ย้ายมุ้งออกบ่ หื้อ พากันมาเกิดอยู่พี้บ่ หื้อ นี่แหม อันนี้ก็เป็นข่าลาย ข่าลายเฮ้ย ออกหลายหลาย อุ๊ย ไม่ได้ค่ะตัวนี้ คอขาด อันนั้นน่าจะแก่แล้วนะ ไม่เอาเด้อ อันนี้ก็โพดโผเห็ดผึ้งข่าลายพี่น้อง โอ้ ดอนนี้นะมีแต่แนวเดียว นะ ยังไม่แก่นะเนี่ย ยังได้หมดเลย ตาย ตาย พุ้นดอกเฒ่าเขาค่ะ ดอกบักใหญ่ อันนี้ดอกแก่เขาค่ะทุกคน นี่เขาแก่แล้ว โอ้ย นี่ ขึ้นมาก็ได้อีกละ โอ้ย ก็หลายคัก กำลังนั่งก้มเก็บเห็ดมันปูพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว วางตะกร้าก่อน ก็ใหญ่โพดใหญ่โพ เห็นบ่ทุกคน เห็นไหมคะ ดอกใหญ่คักใหญ่ เบิ่งหน่อยค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด อุ้ย ขากะกวางจ้ะ ขากวางแล้ว ได้ดอกก็ไปแล้ว โอ้ย พี่น้อง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านก่อนแล้วค่ะ แสดงว่าใกล้มาแล้ว ลูกพี่มาก่อนละ ลูกพี่มาก่อนรุ่นน้อง แล้วลูกๆหลานๆจะตามมาเต็มแน่แถวนี้ อีกไม่นานค่ะทุกคน ย่างออกจากป่ามาพากันนั่งกระจอดกระแจดอยู่หน่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่ อื้อหือ ว้าว โอ้โห นั่งอยู่ข้างทางนะคะ อันนั้นขึ้นราแล้วมั้ง ดอกเก่าเราหรือเปล่า ที่เคยเจอตอนนั้น แล้วอันนั้นอะไร ดอกอะไร เห็ดอะไร อันนี้ก็เห็ดผึ้ง แต่ตัวนี้ไม่กินจ้ะ ไม่ชอบ พุ้น ไปทางพุ้นปะเนี่ยพี่น้อง นั่งท่าสังลังอยู่พุ้นจ้ะ พุ้น ดูข้างทางตรงนี้ก่อน แวะนี่ก่อน ไม่ใช่ อันนี้ไม่เอา นี่จ้ะ สองดอก สามดอก อันนี้เห็ดผึ้งขาลายน้อย อันนี้ขาลายหมวกส้ม เฒ่าหมดแล้ววะ ขาน้อยๆ โอ้ย บ่เอาดอก ขาน้อยๆนี่ โอ้ย นี่ค่ะ อีกหนึ่งดอก เน่าแล้ว โอ้ย เน่าแล้ว เน่าแล้ว ไม่ได้แล้ว ปู๊น พี่น้องนั่งสังลังอยู่พุ้นจ้ะ พุ้น มีแต่หัวใหญ่ๆ โอ้ แสดงว่ามีรถขึ้นมาเหรอ เนี่ย รอยล้อรถเนี่ย พุ้นนะ เบิ่งดูพี่น้อง มันแม่นอีหยังกระดอกกระเดี้ยแท้เนี่ย ป๊าด ค่อนข้างแก่แล้วนะทุกคน นาไม่เอานะ เพราะว่ามันมีเยอะอยู่เห็ดตัวเนี้ย โอ้ย อันนี้ก็เปื่อยว่าเฒ่าแล้ว นี่ก็เล็กไป ไม่เอา เลือกเอาค่ะ เพราะว่าเราหนักแล้ว เพีย ยืนสั่งลังอยู่ เอาเนา เอาเนา ยืนสั่งลังอยู่ ห้องบ่ได้จักดอก อันนี้ได้อยู่ แข็ง แข็งเป๊กเลย <laughs> เบ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ว้าย พี่น้อง อันนี้ลานจอดรถที่เรามาจอดประจำนะคะทุกคน นู่น นั่งท่าอยู่นี่จ้ะ กดโปนอยู่ป๊าด พี่น้องเอ้ย สองดอก หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เบิ่งพี่น้อง ยักษ์เริ่มแก่แล้วจ้ะ ต้องทำจัดการวันนี้เลย ถ้าไม่งั้นน่ะ ไม่ทัน เริ่มเหลืองแล้ว ไปเอาดอกนั้น ดอกนี้น่าจะอ่อนกว่าอยู่นะ อู้หู แต่ว่าก็ต้องจัดการมื้อนี้คือกันจ้ะ ต้องทำให้เรียบร้อย เขาเริ่มไปแล้วเหมือนกัน อ๋อ หลุดมือละ ว่าจะเดินกลับแล้วจ้ะ ย่างเลาะนำทางซื่อๆ นี่ ขึ้นหลาบ่นี่ก็ได้ โอ้ย ขึ้นหลาพี่น้อง นะ ฮอยคนมาเก็บเห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ย่างมาหาพี่ว่าจะมาเบิ่งเห็ดมันปูซั่นหรอกว่า มีคนมาเก็บไปก่อนแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้นาก็จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เดินไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ จะรีบเอาเห็ดไปทำ นี่ค่ะ ได้เยอะอยู่ ไปค่ะ กลับบ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ผลงานวันนี้ค่ะ หมานเห็ด เห็ดผึ้งขาลาย หมวกส้ม เห็ดผึ้งหวานก็ได้อยู่ มันดอกใหญ่ค่ะทุกคน ก็มีดอกเล็ก แล้วก็มีเห็ดไอ้มันปู ก็มีเห็ดหนังไก่รวมๆ ไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ รายได้ค่ะวันนี้ เราจะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้นาขอตัวกลับบ้านแล้วค่ะ โอ้ยสภาพ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้นากลับบ้านแล้วค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ